สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้รายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการเกิดลมและอิทธิพลของลมที่มีผลต่อมนุษย์นะครับนักเรียน โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศซึ่งเป็นชั้นของอากาศที่ห่อหุ้มโลกเพื่อช่วยควบคุมพลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ให้มีปริมาณที่พอเหมาะกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกนะครับ อันนี้คุณครูก็ให้นักเรียนดูนะครับลักษณะของชั้นบรรยากาศนั่นเองนะครับก็จะมีชั้นโทโทสเฟียร์นะครับชั้นสตราโทสเฟียร์นะครับชั้นมีโทเฟียร์ชั้นไอ โอโนนะครับชั้นแอกโซนนะครับนักเรียนทีนี้เรื่องของเราที่จะเรียนกันก็คือการเกิดลมและอิทธิพลของลมที่มีผลต่อมนุษย์นะครับก็บอกว่าเมื่อเรายืนเดินวิ่งหรือทำกิจกรรมต่างๆอยู่ในสถานที่โล่งแจ้งเช่นสนามกีฬาหาดทรายริมแม่น้ำเราจะรู้สึกว่ามีลมพัดมาประทะกับหน้าตาและส่วนต่างๆของร่างกายทำให้เรารู้สึกเย็นสบายสถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าลมคืออากาศที่อยู่รอบตัวเราและสามารถเคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปสู่บริเวณหนึ่งจนมาประทะกับส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะครับ อ่า พื้นดินในเวลากลางวันจะสะสมพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้เร็วทำให้อากาศเหนือพื้นดินเป็นอากาศร้อนที่ลอยตัวสูงขึ้นอากาศเหนือทะเลนะคะจะสะสมพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ช้ากว่าเป็นอากาศเย็นจึงเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่อากาศเหนือพื้นดินเกิดเป็นลมทะเลซึ่งพัด ทะเลเข้าสู่ชายฝั่งในเวลากลางวันนั่นเองนะครับลมทะเลเกิดในเวลากลางวันนะครับนักเรียนก็จะเห็นลักษณะนะครับก็คืออากาศร้อนนะครับจากอากาศเหนือพื้นดินลอยตัวสูงขึ้นอากาศเย็นจาก อากาศเหนือทะเลนะครับเข้ามาแทนที่นะครับพัดจาก ทะเลเข้าหาบกนั่นเองนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็ลมบกจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนก็พัดจาก บกออกสู่ทะเลเช่นเดียวกันนะครับก็แค่สลับกันต่อมา เขาบอกว่า ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบเกิดจากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงอากาศจะเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆทำให้เกิดลมพัดเฉื่อยหากสองบริเวณมีอุณหภูมิต่างกันมากขึ้นทำให้ลมแรงหรือเกิดพายุได้นั่นเองนะครับ อ่ามนุษย์สามารถใช้ประโยชน์จากลมได้อย่างไรนะครับ ดังนี้ลมเป็นการเคลื่อนที่ของอากาศทำให้อากาศเกิดการหมุนเวียนหรือระบายอากาศภายในอาคารบ้านเรือน สอง ลมช่วยให้เกิดการการกลายเป็นไอของน้ำได้ดีจึงทำให้ผ้าที่ผึ่งไว้แห้งเร็วขึ้น สาม ลมเป็นพลังงานที่ช่วยให้เกิดการเคลื่อนที่ของกังหันในลักษณะการหมุน ซึ่งเราสามารถใช้ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าและใช้ในการวิทน้ำนอกจากนี้พลังงานลมยังช่วยให้เกิดการเคลื่อนที่ในลักษณะการร่อนและการบินได้อีกด้วยนะครับ อาทีนี้ให้เรียนทำแบบทดสอบปรนัยลงในสมุดนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของอากาศนะครับนักเรียนตอบดีๆนะหนึ่งฝุ่นละอองสองควันไฟสามไอน้ำสี่แร่นะครับ ในอากาศสองในอากาศมีแก๊สชนิดใดเป็นส่วนประกอบ ในปริมาณมากที่สุดแก๊สหนึ่งแก๊สอาร์กอนสองแก๊สออกซิเจนสามแก๊สไนโตรเจนสี่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ข้อที่สามนะครับสิ่งมีชีวิตต้องการก๊าซชนิดใดเพื่อใช้หายใจนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซออกซิเจนก๊าซอาร์กอนและแก๊ส ไอ โซนนะครับหรือแก๊สโอโซนนะครับขอโทษทีข้อที่สี่คือแก๊สโอโซนนะครับ ต่อมาข้อที่ห้าถ้าส่วนประกอบของอากาศมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร อันนี้นักเรียนเรียงให้ถูกนะครับว่าน่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นข้อที่หนึ่ง A B และ C ข้อที่สอง A B และ D ข้อที่สาม A C และ D และข้อที่สี่ B C และ D นะครับดูดีๆนะครับแล้วก็เรียงให้ดีนะครับนักเรียนต่อมา ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของอากาศ หนึ่ง อากาศเคลื่อนที่ทำให้เกิดลม สอง อากาศช่วยให้เกิดการลุกไหม้ของเชื้อเพลิง สาม อากาศช่วยให้ก่อเกิดสิ่งก่อสร้างจากหินปูนในการกัดกร่อน ข้อที่สี่ อากาศนำมาใช้ประโยชน์ในการเติมลมยางรถยนต์นะครับ ข้อที่สิบหก หรือเออโทษทีนะครับ ข้อที่หก ตำบลโคกสมบูรณ์ในอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบด้วยนะครับ ได้มีผู้อาศัยอยู่ในตำบลโคกสมบูรณ์เป็นเวลานานจะมีสุขภาพเป็นอย่างไร ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับของอากาศที่ผสมอยู่หนึ่งร่างกายแข็งแรงสองร่างกายแจ่มใสสามคนทั่วเหมือนคนทั่วไปสี่มีปัญหาเกี่ยวกับ การหายใจนะครับต่อมาข้อที่เจ็ดข้อใดเป็นแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดปริมาณการเกิดมลพิษทางอากาศหนึ่งเปิดตู้เย็นบ่อยๆโดยปรับอุณหภูมิให้ต่ำสองเลือกใช้ถุงพลาสติกที่มีความ หนาทนทานสามจุดไฟเผาตอซังข้าวหลังจากเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวสี่ลดการใช้พาหนะส่วนตัวโดยใช้บริการขนส่งสาธารณะแทนนะครับ ข้อที่แปดข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของอากาศหนึ่งอากาศคืออาอากาศที่อุณหภูมิสูงลอยตัวสูงขึ้นแล้วอากาศที่อุณหภูมิต่ำเข้ามาแทนที่สองอากาศที่อุณหภูมิต่ำลอยตัว สูงขึ้นและอากาศที่มีอุณหภูมิสูงเข้ามาแทนที่สามอากาศที่อุณหภูมิต่ำลอยตัวสูงขึ้นแต่อากาศที่อุณหภูมิสูงไม่เคลื่อนที่สี่อากาศที่มีอุณหภูมิสูงและอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำลอยตัวขึ้นมาพร้อมกันนะครับนักเรียน ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดลมพัด อีกครั้งนะครับข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดลมบกนะครับ หนึ่งลมบกเกิดในเวลากลางวันสองลมบกพัดจากทะเลสู่ฝั่งสามลมบกพัดจากฝั่งออกสู่ทะเลสี่ลมบกเกิดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับและข้อสุดท้ายข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ที่เกิดจากลมหนึ่งเล่นกีฬาเรือใบสองทำให้เกิดพายุหมุนสามผลิตกระแสไฟฟ้าสี่พัด รหัสวิทย์น้ำเข้า นะครับนาเกลือนั่นเองนักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกก็ทั้งสิบข้อเลือกให้ถูกต้องนะครับวันนี้นะครับคุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ